ครับ วันนี้จะพามาดูการเลี้ยงเป็ดนะครับ ฟักออกมาใหม่ๆ ได้ประมาณเกือบสิอาทิตย์แล้วครับ ต้องเฮ็ดคอกให้เขาอยู่กับแม่นะครับ ช่วงนี้สิเข้าหน้าหนาวครับ ปลายฝนต้นหนาวนี่ อากาศหนาวเราต้องให้ลูกเป็ดนี่อยู่กับแม่นะครับ เพื่อความอบอุ่นอยู่รอดนะครับ อาหารเราก็สิเป็นอาหารไก่พื้นบ้านนะครับ ไก่เล็กพื้นบ้านนี่ โปรตีน 21% นะครับ ให้เขาอยู่กับแม่เขาแบบนี้ อาหารของแม่ก็รำนะครับ แล้วก็น้ำนี่สำคัญนะ ขาดบ่ได้เลยครับ เป็ดกับน้ำนี่สำคัญขาดบ่ได้นะครับเนาะ นี่ผมเลี้ยงอยู่ก็เป็นบาบารี่นะครับ นี่เป็นเทศบาบารี่เฮานี่ล่ะ นี่ครับ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นี่ใหญ่ครับ 5 โลกว่า เลี้ยงเขาก็บ่ได้เลี้ยงยากครับ เลี้ยงง่ายๆ ใส่รำนี่แหละครับ โอ้ย ง่ายๆ ครับ อาหาร เศษอาหารให้เขากิน นี่ อันนี้ได้ 12 ตัวครับ แต่ว่าตายสองตัวนะครับ เหลือลูก 10 ตัวครับ ตรงชั่วโมงนั้นผมก็เลี้ยงหมูป่าไว้นะครับเนาะ เลี้ยงใส่กับคอกหมูป่าแล้วก็อ้อมดีๆ นะจักหน่อย เลี้ยงแบบง่ายๆ นะครับ บ่ได้ใช้ต้นทุนหลาย แต่ว่าก็ราคาก็ดีนะครับ ปัจจุบันผมซื้อกิโลละ 120 เลยนะครับ ขายปลีกนี่ ก็ใกล้สิเกี่ยวข้าวเนาะครับเนาะ เป็ดนี่ก็หายากเลยครับซุมื้อนี้ บ่ค่อยมีคนเลี้ยง มีแต่คนมาถามซื้อนี่ ลูกออกมานี่ หลายครับ มีแต่คนมาถามซื้อหลายคัก โอ้ มื้อนี้หมูเป็นสัตว์แล้วครับนี่ หมูเป็นสัตว์ หาตัวเถิกมาผสมแล้วครับนี่ เลี้ยงง่ายๆ ครับนี่ ใหญ่เร็วแล้วก็บ่มีโรคบ่มีภัยครับ อดทนต่อโรค บ่มีโรคบ่มีหยัง ธรรมดา ง่ายๆ บ่ได้ซีเรียสเลยกับการเลี้ยงเป็ดนี่ ปล่อยไปนำ มีศัตรูแหน่ก็มีแต่หมาแมว ธรรมดาเฮานี่แหละครับ เฮาก็ดูแลเอาใจใส่เขา จักหน่อยเขาก็สิใหญ่ครับนี่ ติดตามตอนต่อไปได้เลยครับ แล้วสิอัปเดตคลิปเรื่อยๆ นะครับ ฝากกดติดตามแหน่เด้อ นี่ก็เป็นชุดอ้ายของเขานะครับเนาะนี่ เลี้ยงง่ายครับ ใหญ่เร็วพร้อมนี่ ผมเลี้ยงในคอกหมูเด้อครับนี่ เลี้ยงง่ายปลอดภัยนะครับ เฮาก็เลี้ยงนี่ น้ำกับอาหารเฮาก็ว่างเฮาก็มาถิ่มเปะให้ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงนะครับเนาะ เขาก็กิน เขาก็อยู่ของเขา อยู่แบบง่ายๆครับ ใหญ่เร็วนี่ก็ชุดนี้มันผมจ่งไว้สี่ตัว ผมขายลูกเขาไปเบิดแล้ว ก็เลยจ่งไว้สี่ตัวไว้ถ้าลาบกับหมู่จั่งซี้นะครับ เลี้ยงง่ายๆครับ ใหญ่เร็วพร้อม สิเกือบสิโลหนึ่งแล้วเด้ครับนี่ อัปเดตให้เรื่อยๆครับ นี่ อันนี้ผมเลี้ยงเป็ดแกบครับ นี่คอกหมูคือกันแหละครับ นี่มีแต่เก่าเลี้ยงหมูป่า มีแต่ตัวผู้ครับ นี่เอาไว้ถ้าลาบไว้ถ้าปิ้งครับ ตัวแม่จำหน่ายไปเบิดแล้วครับ เลี้ยงง่ายครับนี่ เอาน้ำให้เขา แต่ว่าอย่าขาดน้ำครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาว ควรระวังแหน่จักหน่อย นี่เขาอิ่มแล้วครับ เขาสิมา บ่คน เขาหิวอีหลี เขาสิมาตอดมือเราเลยครับนี่ อาหารก็เหลือครับ เขาก็สิมากินเบิดคือเก่าครับ มื้อแลงก็ได้ให้อีกคือเก่าครับ ธรรมดาเลยครับนี่ ง่ายๆครับ การเลี้ยงเป็ด บ่ได้ใช้ต้นทุนสูงอิหยังครับ ใช้แต่รำ ข้าวปลาย เศษอาหาร คันเราหมั่นก็สับต้นกล้วยให้เขาครับนี่ ต้นกล้วยอยู่หลังบ้านก็บ่อึดครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อครับ